สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆจ๋ากลับมาก็หิวข้าวเลยค่ะ เพราะว่าไปตรงนั้นไม่ได้กินข้าวรีบไปแล้วก็รีบกลับค่ะ มาถึงก็จะมีนี่นะคะ ข้าวราดเลยกินง่ายๆ ผัดพริกแกงหมูสามชั้น กินไปด้วยคุยไปด้วยก็ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่ากินข้าวอย่างเดียวไม่คุย ก็เลยคุยไปด้วยกินไปด้วย แต่ข้าวก็เต็มปากก็เสียมารยาทนะก็ขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ใช่มีหมูอย่างเดียวนะเรากินเนี่ยก็จะมีใบกะเพรามีคะน้าด้วยค่ะ มีพริกแกง แล้วก็มีมะระด้วยค่ะ มีคะน้ามีมะระมีใบกะเพรา ผสมกันผัดผักรวมใส่หมูแล้วก็มีผัดพริกแกงหมู ผักพริกแกงหมูสามชั้น ก็จะประมาณนี้นะคะ มาจ้าเพื่อนๆพี่ๆจ๋ามาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ เติมพลัง เมื่อเช้านี้ก็กินกะเพราไก่ไป ตอนนี้ยังไม่กินปลานะ กินแต่ไก่กับหมูและผัก เหลือปลา ข้าวนี่ก็คือแป้งแล้วเนาะ ไข่ก็กินไปแล้ว เหลือแต่ปลาวันนี้เหลือแต่ปลา
อยู่ในแคปซูล2ชั้นใส่ใจตัวเองในทุกวัน
เหลือแต่ปลาก็จะครบ5หมู่ เกิน5หมู่ กินไปแต่ละวัน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องยังจะเจอกันอีกนานค่ะ ให้กินข้าวบ้างคลิปทำกับข้าวบ้าง สลับผัดเปลี่ยนกันไป เพราะเราไม่รู้ว่า AI ดันคลิปอะไร เราก็ยังทำไป หมุนเวียนกันไป กินข้าวมั่งทำกับข้าวมั่ง ไปข้างนอกมั่ง ไม่ว่ายังไงเราก็ยังสู้เหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือสู้สู้สู้มาทานด้วยกันนะคะ มีประโยชน์นะมีดอกกระหล่ำมีคะน้าด้วย สรุปวันนี้ก็คือเหลือแต่ ปลาจากนั้นก็กินหมดละไข่ก็กินไก่ก็กิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ เดี๋ยวไปกินต่อให้หมดค่ะ ขอบคุณค่ะ